I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฮร์รี่เคนมองฟอร์มครึ่งแรกพาไก่พังแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าของท็อตแนมสเปอร์เปิดเผยว่าฟอร์มในครึ่งแรกเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมปราชัยพร้อมกระตุ้นทุกคนสร้างผลงานที่ดีกว่าเดิมไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์เปิดบ้านพ่ายกับหงส์แดงลิเวอร์พูลไว้ด้วยสกอร์ หนึ่งสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้ณตอนนี้ทีมดังจากกรุงลอนดอนมี ยี่สิบหก คะแนนจากการลงสนามไป สิบสี่ เกมรั้งอันดับที่สี่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฤดูกาลของพวกเรามาจนถึงณตอนนี้ในครึ่งแรกพวกเราเล่นได้ไม่ดีพอและโดนลงโทษหัวหอกที่ทำประตูตีไก่แตกให้กับทีมระบุ พวกเราสู้เป็นจนจบเกมและรู้ว่าพวกเราเอาคืนมาได้หนึ่งลูกก็จะมีโอกาสในการทำประตูที่สองแต่โชคไม่ดีที่พวกเราทำแบบนั้นไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังพวกเราต้องคุมเกมให้ได้ดีกว่านี้และพวกเราต้องกลับมาในเกมแบบนี้ให้ได้แต่ผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงพวกเราก็แค่โดนลงโทษจากสองประตูอันเฉียบคม ในครึ่งหลังเราเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าดังนั้นเราจะไม่วิตกกังวล แน่นอนว่าพวกเราต้องทำให้ดีกว่านี้ เจมี่ กาลาเกอร์มองเทนยังไม่ชวนลุยเวิลด์คัพ เจมี่ กาลาเกอร์อดีตกองหลังคนดังของลิเวอร์พูลมองว่าโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนยังไม่แน่นอนแม้เพื่อนร่วมตำแหน่งอย่างไคลวอลเกอร์กับรีเจมมีการบาดเจ็บหนักก็ตามแบ็คขวาจากหงส์แดงนะครับเทนถูกมองว่ามีผลงานเป็นรองตัวเลือกอย่าง คิเลนทเปียไคลวอลเกอร์และรีเจมในขณะที่สองรายหลังได้รับบาดเจ็บและยังไม่ชัดเจนว่าจะฟิตทันลุยศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์หรือไม่ ในมุมมองของเจมี่ กาลาเกอร์ชี้ว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแกเรธ เซาเกตว่าจะคิดยังไงกับนักเตะที่บาดเจ็บพร้อมที่ว่าต่อให้ติดทีมชาติก็คงอาจจะเป็นตัวสำรองของคิเลนเทเปียอยู่ดีสถานการณ์ของเขาได้รับการช่วยเหลือจากอาการบาดเจ็บของไคลวอลเกอร์และลีเจมซึ่งผมคิดว่าทั้งคู่จะไม่ได้อยู่ภายในทีมแม้จะมีการรับรองว่าน่าจะฟิตทันแต่ผมก็คิดว่ามันยังยากที่จะติดทีมชาติเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวกับสกายสปอร์ตผมคิดว่าคิเลนเทเปียยังอยู่เหนือกว่าเทนส์ในสายตาของเกเรตเซาเกตถ้าคุณเลือกวอลเกอร์หรือเจมคนใดคนหนึ่งก็ยังมีที่สำหรับเทนที่จะติดทีมชาติผมคิดว่าทั้งคู่ต้องการปาฏิหาริย์ในการฟิตหรือเกเรตเซาเกตต้องการเสี่ยงกับสภาพร่างกายของทั้งคู่มันยากสำหรับเทนในแง่ของการติดทีมชาติผมไม่คิดว่าเขาจะได้เป็นตัวจริงด้วยซ้ำหากกิเลนเทเปียฟิตผมคิดว่าทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับว่าแกเรตเซาเกตมองอาการบาดเจ็บเหล่านั้นเป็นยังไงนะฮะ สกอร์ไม่แฟร์คอนเต้ชี้สเปอร์ไม่สมควรแพ้ลิเวอร์พูลผลลัพธ์ขัดใจ อันโตนิโอ คอนเต้นะครับนายใหญ่ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ยืนยันว่าไก่เดือทองไม่ได้รับผลลัพธ์ที่เป็นธรรมเนื่องจากทีมของเขาไม่สมกันแพ้ลิเวอร์พูลหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนซึ่งหงส์แดงบุกมาคว้าชัยชนะได้ สองหนึ่ง คอนเต้เอ่ยกับสื่อว่าพอใจฟอร์มการเล่นของลูกทีมซึ่งเล่นกันได้ดีแม้จะเสียประตูไปก่อนถึงสองเม็ดแบบน่าขยี้ตาโดยเฉพาะในครึ่งหลังซึ่งทีมจากเมืองกรุงกดดันเรดแมชชีนอย่างหนักพวกเขาสมควรได้รับผลลัพธ์ที่เป็นธรรมมากกว่าความพ่ายแพ้มันยากที่จะอธิบายความพ่ายแพ้ในค่ำคืนนี้เราสมควรได้รับอะไรมากกว่านี้หลังจากจบครึ่งแรกซึ่งเราคุยกันในห้องแต่งตัวผมแฮปปี้กับความกระหายที่ได้เห็นจากนักเตะในครึ่งหลังคอนเต้กล่าวเรากดดันลิเวอร์พูลได้มากแต่เราก็ตกไปรองถึง สองศูนย์ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมครึ่งหลังเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนายทวารของพวกเขาเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันและเรายิงบอลไปชนเสาชนคานผมคิดว่าผลลัพธ์มันไม่แฟร์มันยากที่จะอธิบายถึงรูปเกมแต่แน่นอนว่าฟอร์มการเล่นของเรายังดีอยู่เรามีปัญหานักเตะล้มเจ็บหลายรายและเราจำเป็นจะต้องมองหาทางแก้ไข ผมพอใจที่เราโชว์ฟอร์มกับทีมอย่างลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้ซึ่งมันแสดงเห็นว่าการทำงานอย่างหนักมันได้ผลลัพธ์อย่างแท้จริง ช็อกคูตี้ฟื้นเดี้ยงไม่ทันอดไปฟุตบอลโลก ฟิลิเป้ คูตินโญ่ครับจับพลาดช่วยทีมชาติบราซิลในศึกฟุตบอลโลกปลายเดือนนี้เนื่องจากนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับ กองกลางในวัย สามสิบ ปีไม่มีชื่อในเกมพรีเมียร์อังกฤษนัดล่าสุดที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สามหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยทางอุไนเอเมรี่เทรนเนอร์สิงห์ประงาดระบุนักเตะมีการบาดเจ็บติดตัว กูตินโญ่บาดเจ็บผมก็ไม่รู้ว่าจะหายจากทีมไปนานแค่ไหนแต่วันนี้เขาลงเล่นไม่ได้และเขาจะไม่ได้กลับมาจนกระทั่งหลังช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกกุนซือชาวสเปนกล่าวมันเป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและเขาจะไม่ได้ลงเล่นในวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์หน้าเพราะเขามีอาการบาดเจ็บซึ่งพักนานกว่าที่คิดตามการรายงานของสื่อท้องถิ่นอย่าง ที เอ็น ที เรื่องดังกล่าวส่งผลให้กูตี้จะไม่มีชื่อในเกมทีมชาติบราซิลอย่างแน่นอนโดยทางเซเลซอกำลังประกาศรายชื่อนักเตะเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในวันจันทร์นี้นับเป็นข่าวร้ายของกูตินโญ่เลยครับที่จะพลาดมหกรรมฟุตบอลโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโดยสื่อทิ้งท้ายว่าอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนามีแนวโน้มพักประมาณหกสัปดาห์ด้วยกันนะฮะโอ้โหถึงกับช็อกนะฮะหายไวๆนะฮะสำหรับคูตี้ ซาลาเผยหงทำได้ดีคว้าสามแต้มสำเร็จ โมเมซาลานะครับกองหน้าของลิเวอร์พูลเปิดใจหลังบุกมาชนะท็อตแนมสเปอร์ สองหนึ่ง ชี้ทีมเล่นได้ดีและคว้าสามคะแนนที่ต้องการเอาไว้ซาลานะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งโดยการเหมาคนเดียวทั้งสองประตูพาลิเวอร์พูลบุกเชือดสเปอร์ สองหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมคิดว่าเราโชคดีในครึ่งแรกเราเล่นกันได้ค่อนข้างดีและจากการการยิงได้ถึงสองประตูส่วนในครึ่งหลังเราน่าจะยิงได้อีกแต่โชคไม่ดีเราทำได้ดีและเก็บสามคะแนนสำคัญได้พวกเขาเป็นคู่แข่งที่ยากเสมอผมโฟกัสกับการสร้างความแตกต่างและทำได้ดีในวันนี้ซาลาห์กล่าวชัยชนะนัดนี้เป็นการชนะเกมลีกนอกบ้านนัดแรกของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่บุกมาชนะเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนพฤษภาคมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เราปิดท้ายกันสถิติของโมเมดซาลาห์เกมปะทะสเปอร์กันหน่อยนะครับ สัมผัสบอลห้าสิบแปดครั้งจ่ายบอลสำเร็จสามสิบสองจากทั้งหมดสามสิบเก้าครั้งความแม่นยำในการผ่านบอลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แท็กเกิลชนะหนึ่งครั้งจากทั้งหมดมีโอกาสหนึ่งครั้งเคลียร์บอลจังหวะสำคัญหนึ่งครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเก้าครั้งโอกาสยิงสามครั้งยิงสองประตูนี่คือสถิติของโมเมดซาลาห์นะครับเก้าประตูจากเก้าเกมหลังสุดในทุกรายการเป็นที่แน่ชัดไปแล้วนะครับว่าการเล่นในตำแหน่งกองหน้าคือตำแหน่งที่ซาลาห์เล่นได้ดีที่สุดหลังจากมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งจากริมเส้นติดขอบขยับเข้ามาด้านในมากขึ้นในระบบ สี่ สี่ สอง หรือ สี่ ห้า หนึ่ง ใช่ก่อนหน้านี้ซาลาห์คือปีกที่ดีที่สุดแต่การเล่นให้กับลิเวอร์พูลและยิงได้มากมายเขาเล่นในตำแหน่งกองหน้าด้านในมากกว่าตัวสร้างสรรค์เกมไปแล้วเซนส์ในการทำประตูของซาลาห์เป็นสิ่งที่ทีมหงส์แดงต้องการเลยล่ะครับสุดยอด แฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโวยวายเลยนะฮะบอกว่าทำไมจังหวะเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ใช้แขนผลักผู้เล่นของท็อตแนมสเปอร์ล้มลงในกรอบเขตโทษทำไมถึงไม่เป็นจุดโทษแต่ทำไมในเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนะครับทีมแมนซิตี้ของพวกเขานั้นกลับเสียลูกจุดโทษซะอย่างนั้นนะครับ โดยมีการติดแฮชแท็กว่าลิเวอร์พูลซื้อกรรมการนะฮะก็เรียกว่าเป็นควันหลงแล้วกันนะครับโดยในแมตช์นั้นนะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็โอ้โหสุ่มเสี่ยงต่อการเสียจุดโทษจริงๆนะฮะก็เข้าบอลอย่างพรวดจริงๆนะฮะเทนต์ก็มีปัญหาเกมรับตลอดเลยล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ